สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีน วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะทุกท่านค่ะ วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปคำนวณแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้นี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่านถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้เลยก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะแต่ว่า เอฟ ซี จะนำไปใช้ได้ทั้งวันเนาะพี่น้องทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกคนวันนี้ก็มาพบกับจีน วี ไอ พี เช่นเคยนะคะเพราะว่าจีนปกติหยุดนะคะหยุดจันทร์อังคารเนาะค่ะพบกันอีกทีวันพุธ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาดูวันที่สิบหกก่อนนะคะทุกคนวันที่สิบหกนะคะใจให้เด่นรอบเช้าเจ็ดและหกนะคะเด่นรอบบ่ายหนึ่งและศูนย์ มือนี่ก็สิสลับกันมาแน่ได้พี่น้องแม่นบ่ค่ะบ่สลับได้ค่ะพี่น้องมาเข้าของรอบบ่าย รอบเช้าใจให้เจ็ดและหกมาสองศูนย์แปดสองศูนย์พี่น้องเบิงมาเข้าคูศูนย์สองสองศูนย์ของรอบบ่ายค่ะทุกคน คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันพี่น้อง ลุดพี่น้องขาเลขเด่นประจำวันรอบเช้ามาสองนะคะรอบบ่ายใจให้หนึ่งและศูนย์มาเก้าสี่สี่ศูนย์สามใจจับคู่ไม่เข้าพี่น้องเด่นมาศูนย์นะคะทุกคนมาศูนย์สามเนาะพี่น้องเนาะบริจับศูนย์สามให้ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์ห้าจับได้พี่น้องศูนย์สามเจจงมาให้เพิ่นออกค่ะพี่น้องขาเอา เอาไปลุ้นต่อพี่น้องวันที่สิบเจ็ดนะคะ ถ้าท่านชอบท่านตามได้นะคะท่านไม่ชอบท่านผ่านได้เลยนะคะ สำหรับจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้นะคะรอบเช้าจะได้อยู่ที่เลขหนึ่งและเลขศูนย์เนอะค่ะพี่น้องวัน อังคารเนาะค่ะเนาะหนึ่งนะคะหนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า ศูนย์ค่ะพี่น้อง ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์สี่ค่ะพี่น้องค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่เก้าและแปด เก้าค่ะเก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด แปดนะคะพี่น้องแปดเก้า แปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดแปด แปดสาม แปดสี่นะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะ เรามาดูคู่ตัวเด่นกันนะคะหนึ่งศูนย์เก้าแปดนะคะทุกคน หนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ค่ะศูนย์เก้าศูนย์แปด เก้ากับแปดรอบบ่ายเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าแปด พี่น้องเจจับแปดเก้าเก้าแปดซ้ำเด้พี่น้องมือนี้ค่ะ เดี๋ยวเจเบิ่งเลขก่อนนะคะทุกคนว่าเสียวแปดหยังนะคะพี่น้องเอาแปดเจ็ดแทนเด้อพี่น้องเด้อแล้วจะมักเด้อค่ะพี่น้องลืมไปนะคะทุกคน แปดก็แปดหนึ่งแปดศูนย์นะคะทุกคนค่ะ แปดเจ็ดก็แล้วแต่ เอฟ ซี ทุกท่านจะชอบนะคะทุกคนเพราะว่าเจจับเก้าแปดแปดเก้าหลุดนะคะก็ให้ไว้พิจารณาเนาะพี่น้อง ทีนี้นะคะ เจจะให้เลขเด่นประจำวันแล้วเจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้นะคะ เอฟ ซี ขาสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้คู่ตัวเด่นนี้นะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายเนาะพี่น้องเป็นคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่าน ชอบคู่ไหนให้ไปแล้วก็กลับด้วยนะคะ มาดูค่ะเลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่เลขสามและเลขแปดเลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสาม สามกับแปดนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน ทุกคนขาหุ้นวันอังคารใจไม่ค่อยไหลดีเท่าไหร่นะพี่น้องพี่น้องกับเผาๆนะเนเดอร์ขาพี่น้องขาเพราะว่า บางวันก็เข้าหมดนะคะทุกคนสำหรับวันอังคารบางวันก็หลุดหมดเลยนะคะพี่น้องก็แล้วแต่มือเนาะค่ะ มาดูค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่หนึ่งและศูนย์เด่นประจำวันอยู่ที่สามและแปดเป็นหนึ่งสามหนึ่งแปดติดคู่ตัวเด่นหนึ่งแปดแปดหนึ่งศูนย์ค่ะศูนย์สามศูนย์แปด ติดคู่ตัวเด่นศูนย์แปดแปดศูนย์ เก้ากับแปดรอบบ่ายและสามกับแปดเด่นประจำวันเป็นเก้าสามเก้าแปดติดคู่ตัวเด่นเก้าแปดแปดเก้า แปดค่ะแปดสามแปดแปด ติดเลขเด่นประจำวันนะคะแปดสามสามแปดเนาะพี่น้อง เป็นจังใดแน่เนาะค่ะพี่น้องขามีคู่ใดมักบ่ค่ะมักก็ตามได้เด้อค่ะพี่น้องบ่มักก็ผ่านได้นะคะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็ คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะพี่น้องกับมีเขาไม่หลุดทุกเมื่อเนาะค่ะเนาะ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีน วี ไอ พี วันที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขสุขคนนะพี่น้องสวัสดีค่ะ